มีหยังหั่น มีหยังหั่นมีหยังหั่น โอ้ว้าว โอ้ my god
อืม
มีหยังหั่น
เอาเถอะ
โอ้ คือเป็นจังซั่น ว้าว
สัมบันนอกเขาในเมืองแล้วจ้ะเนาะ
โอ้ยเป็นยังไงเอ้าตายตายตายว้าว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 
ทีละคนบ้านดอนขวาง
สุดยอดอะไร โอ้ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งฝ่าไปฝ่าไป
พอดีจะไปพอดีมันเบิด พอดีผู้เบิด ผู้เศร้ายิง้
โอ ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น อะไรนั่น โอ้ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มพุ่นอ่ะพี่มันเป็นแสงมาดูโอ้ปุ่ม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  โอ้
โอ้เป็นอยู่ใกล้ให้มันหล่นใส่หัวได้สะเก็ดมันนั่น
เขาเฮ็ดได้ยังวะ งานอะไรซัง
งานอีสั่งแล้วคือมีตีมวยตัว
โอ้เมื่อคืนนี่ตีมวย โอ
มันตีมือเดียว้
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
บนมือนี้กับมีตีมวยกันที่บน
ซ้ำสงขามบาดนี่พุ่นน่ะแต่ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มพุ่นน่ะไฟแมบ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  เบิ่งเบิ่ง นำไปเบิ่งให้ได้ อ่าไปเบิ่งให้ได้พี่น้อง มางานอีหยัง
เมื่อวานนี้ออก
เออ
ที่ผู้ไปเรียนเราสนามแดงบอกคนนั้น
โอ้
ขอบอก
โอ้ตัวนั้นจันเอ้ยจันเจ้าขอข้าวขอแกง
เอาก็เจ้าจูดอยู่ใส่วุ่นหว่ะ
เนี่ยเขาพี่ตัวละ
เอาตัวนี้ว่ะบนงานนี่ว่ะ
โอ้แม่นะคนละงานกันหรือเปล่านี่
เอาคนละงานเหรอคนละงานนี้นี่
เออ ไม่แม่นทางนี้เอ้าโอ้
ไฟมันมาแต่พุ่นตัว
สนามกีฬา
โอ้ตัวเจ้าตีมวยอยู่สนามกีฬา
อืมสนามกีฬาสนามกีฬา
แม่นละสน
บ่แม่นสนามแดงสนามแดงอยู่พี่
คนละว่าสนามคนละว่าจุดมาจากสนามแดง
โอ้สนามแดงหรือเอิ้นว่าสนามหลวง อ่านี่ โอ้เบิดละทีนี่
เบิดเลย
เอ้ยคือบ่จูดบ่ที่บ่เดียดนี่มาจูดแต่เท่านั้น
ดอกไฟดอก
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
อันนั้นเบิดเลย สูตรนี้งามสูตรสามพันก็ยังงามนะ
คันซื้อซะเองเอาอยู่
ตัวสู้เองมาตัว
แม่น
แพงสามสิบไปซื้อน้ำเจ้า
ซื้อซะเอง
ซ้ำตัวสู้สามพันนั่นก็ยังงามมานะ
เขาตัดไปแล้วไม่ได้มาซื้อใส่โหลดได้ สามพัน บาทเท่านั้น แต่ให้มันงานประชุมอย่างเดียวก่อน เป็นงานอยู่ในห้องการอย่างเดียวก่อน อ้าวไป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 เบิดแล้วเขาเศร้าจุดละ